รถ Toyota Vios Gen สอง ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม ก็สามารถใส่จอ Android ตรงรุ่นรถหน้าจอใหญ่แต่ไม่บังแอร์แบบนี้ได้นะคะ โดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนบริเวณหน้ากากวิทยุเดิมได้เลย ปุ่มกดไฟฉุกเฉินอยู่ที่บริเวณเดิม ถ้ามีปุ่มกดที่พวงมาลัยเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งจอ Android มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายสเปคสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ จะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ และจอ Android เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้ค่ะ อยากได้แอปอะไรก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store เลยนะคะ ถ้าชอบดูข่าวดูกีฬา ก็สามารถดาวน์โหลดแอปทีวีออนไลน์มาไว้ที่จอได้แบบนี้เลยค่ะ หรือจะเป็น YouTube เอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เพลินๆก็ได้ รวมไปถึงแอปแผนที่นำทางอย่างแผนที่ Google Map เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่จอได้เลย หรือถ้าอยากได้แอปอื่นๆเนี่ยก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store เช่นกันนะคะ และถ้าอยากใช้งาน สองแอปพลิเคชันพร้อมกันก็สามารถทำได้นะคะ โดยการแบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานพร้อมกันได้แบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลงการฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม และการเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือ จอเขาก็สามารถทำได้ค่ะ และถ้าอยากติดตั้งกล้องมองถอยหลังกล้องบันทึกเหตุการณ์เพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ จอ Android มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายสเปค บางรุ่นก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วย ถ้าสนใจสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีค่ะ